น้อง
ครับทุกอย่างโอ้
นะ
โอ้โอ้ my god นี่คังคุไบว้าวสวย สวยจังเลย
หล่อมาก
อะไรหรอ
รถ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ I am Oil ค่ะ
ผมแอมอิดครับผม
วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม GreatOneAuto แจ้งวัฒนะค่ะ
โอ้ โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในปริมณฑลเลยนะครับ
แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันคะคุณอิด
วันนี้ผมจะพาคังคุไบไปดูสิงโตครับผม
สิงโต
ใช่ครับ
สิงโตจริงหรือเปล่าคะ
สิงโตนำให้สิงโตจริง
เอ้ย เออเอาค่ะ
เออนี่ยานพาหนะของเรานะครับจะเป็น Haval Jolion นะครับ ชื่อ Jolion ก็จะไปดู Jolion นะครับผม ไปกันเลยไหมจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถกันแล้วนะครับผมแล้ววันนี้เราจะใช้ Adaptive Cruise Control ในการขับไปนะครับ อ่ะไปกันเลยไหมเดี๋ยวเปิดกระจกด้วย เวลาจะขอออกนอกทางโอ้เบอร์โอ้ขอเป็นหน่อยโอ้โอ้โกโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับ เรารักษาระยะห่างข้างหน้าในปริมาณที่เราถือว่าโอเคแล้วนะ กดปุ่มนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นเป็นสีเทา กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ เป็นสีเขียวฮะ อันนี้คันเร่งผมไม่ได้จับนะครับ ชะลอ standby ที่เบรกไว้เสมอนะครับเท้า ในการเพิ่มความเร็วกดบวกตรงนี้นะครับ ความเร็วจะขึ้นทีละห้านะครับห้าสิบห้าสิบห้านะครับผม การรักษาระยะห่างจากข้างหน้าโดยกดรูปรถตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ รูปรถ อ่า อันนี้คือระยะห่างความหน้า กดลงมาก็จะเร็ว ก็จะเข้าไปชิดขึ้นเรื่อยๆนะระยะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้งานง่ายครับ
น้อง
เข้ามาแล้วนะโอ้
อ๋อคุณอิดทำไว้แล้ว
ใช่ครับ ทุกอย่างโอ้โอ้เขารักกันเหรอ
โอ้คิว
โอ้
น้องน้อง
นอน เออนอนมีชื่อไหมครับ
น้องชีวิติ
ซาลาซี
ซาราซี
แปลว่า อะไรไม่รู้
เหมือนเป็นหนังเรื่องหนึ่งอะพี่
อ๋อ อ๋อ
น้องค่าตัวแพงไหมคะแบบเนี้ย
โอ้
อืม
ทำไมไม่ชอบเราเหรอ
มันจะเล่น
อ๋อ
เธอ เธอแรงเยอะกว่าเรานะว้าย
เออ
อ้ายผ้าฉัน อืม ไม่เป็นไรเสื้อเสื้อเขา
อ๋ออยากอยากกินผ้า
โอ๊ย
อยากเล่นผ้า เอ้าคังคุไบ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ที่พามาเที่ยวที่ คาเฟ่เศรษฐีดูไบค่ะ ถ้าใครเป็นสายสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็อาหารแล้วก็ขนมอร่อยมากค่ะ
โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะครับ GWM แจ้งวัฒนะ ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ แล้วก็คลิปสอนการใช้งานดีๆเข้ามา ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวก่อนมีอะไรถามคังคุไบหน่อย อันนี้เป็นมีเชื้อจีนปะทำไมเป็นแขกมันมีเชื้อจีนอ่ะ
แม่หนีตามผู้ชายไป
หน้าเป็นคังคุไบหน้าหมวยๆอ่ะ
แม่หนีตามผู้ชายไปอืม
อ๋อ โอเค ไปละ
บ๊ายบายค่ะ ไปให้กล้อง